ถึงเราเลี้ยงลงเดี๋ยวบางก้อนก็ยังไม่ออกไอ้นี่ออกถูกไหมเพราะเรา
ค่ะ
ใช่
ทำไม่พร้อมกัน
ใช
แม่นบ่อ
ใช่ก็เหมือนเด็กน้อยแหละคน
โอเค ครับ
ออก
อืม
อ่าเข้าใจ
ก่อนก็เป็นพี่คนออกที่หลังก็เป็นน้อง
อืม
ก็เหมือนกันนี่แหละ
แต่ต้นรดน้ำทุกวันเหมือนเดิม นู่นน่ะโอ้ โอ้แขนหักครับ
ที่นะคะของ ที่เรื่องกมง
คะยอคะแย
เรื่องแหล่
ตอนนี้เราก็อยู่ที่แดงฟาร์มเห็ดนะครับ ทางเข้า ประตูหนึ่งมทสแยกเข้ามาตรงหมู่บ้านไพรเวทนะครับ มีฟาร์มเห็ดขนาดใหญ่ครับทำข้างก้อนส่งทั้งอะไรแล้วก็ พืชผักสวนครัวครับฟักทอง บรรยากาศร่มรื่นครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้อีกสถานที่หนึ่งเลยนะครับมา หาความรู้ เรื่องการเพาะเห็ดการอะไรครับ อันนี้บรรยากาศโดยรอบที่ฟาร์มนะครับ ด้านหลังครับด้านหลังที่เป็นโรงเพาะ เห็ด แต่อีกที่หนึ่งจะเป็นที่ทำเชื้อครับ
นี่
สวัสดีครับวันนี้
แล้วมันก็จะ
เรามาคะยอคะแยฟาร์มเห็ดนะครับนี่
ไม่กี่วันมันก็จะออกถ้าเชื้อมันเต็มเต็มแล้วมันก็จะออกอันนี้คือการคือเราเอา
เจแมทนะครับเจแมท กับ เจเอครับมาดูฟาร์มเห็ดแดงฟาร์มเห็ดนะครับแดงฟาร์มเห็ดวันนี้เรามาแดงฟาร์มเห็ดครับ
มาไว้ เอา
มาดูว่า
เอามาเอามาบ่มเชื้อโดยตรง
เห็ดมันจะเป็นยังไงก็จะออกมา แล้วตอน
ว่า
อันนี้พอมันเดินเสร็จแล้วเนี่ยรอเปิดใช่ไหมป้า
ค่ะเปิดค่ะ
พอเปิดเสร็จปุ๊บก็ ดอกออก
รดน้ำจะรดน้ำสามสี่วันดอกก็ออกค่ะ
เขาลดยังไงเขาลดยังไง
ฮะ
ลดลักษณะการลด
รดการรดกัน ที่เขารด
สาดเข้าไปเลยเนี่ย
บ่อก็ต้องสาโท บางคนก็ตั้งฉีดแบบนี้
เออ
ไม่ถูกค่ะ
เออ
เขายืนแบบนี้เขาก็ รดไปเหมือนเรารดบัวรดผักเนาะเหมือนบัวรดผัก
อ๋อ ปาดผ่านหน้าไปเฉยๆเนาะ
ค่ะค่ะแล้วเหมือนเรารดผักจ้ะหรือว่าใช้ตัวนี้เลยก็ได้
อืมอืมอืม ต้องเก็บก่อนหรือว่าเก็บก่อนหรือว่าลดก่อน
เขารดสักวัน
แล้วค่อยเก็บ มันจะได้หนักจะได้ขายได้ราคาดีน้ำหนักจะได้เยอะ
จ้า ไม่ไม่ไม่ใช่แบบนั้นค่ะบางคนนี่ไม่รู้นี่คือคือ
<laughs> อืมอืม
คือตอนเช้าตื่นมาแล้วต้องมาลดอยู่แล้วเนาะเห็ดน่ะ
เออครับครับ
พอสายๆมาหน่อยนึงเราก็ค่อยเก็บ
อืม
แล้ว บางคนนี่อยากได้หลายๆ เห็ดน่ะดอกที่พอกำหนดเก็บแล้วไม่เก็บมารดน้ำมันก็แฉะก็ฉ่ำก็เหมือนเราคนแก่
ดอกมันก็ช้ำ
ลดไปหลายมันก็เถ่าใช่ไหมล่ะ
อืมอืม
มันก็เปื่อยมันก็เป็นของทิ้งอยากได้หลายเลยไม่ได้จ้อยนะ
อืม
คือมันมันเราจะดูออกดอกว่า ขนาดนี้พอเก็บได้แล้วมันบานมากเกินไปมันก็เถ่าใช่แล้วก็รดน้ำมันก็ฉ่ำใช่ไหมล่ะ
บางมากก็แมงแมงวีแมงวีมันจะไหลแมงวีมันจะไหล
จ้า
ถ้ามันบานมาก
จ้า
อืม
จ้ามันจะมีข้อดีของมันนั่นแหละค่ะ
แล้วแล้วการถ้าเกิดมันเป็นเชื้อรายังไงอันนี้ไม่ให้เป็นเชื้อราล่ะคะป้า
ถ้าสมมติมันติดเชื้อราล่ะ
เออ
โอ้ถ้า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 เชื้อราเราก็จะดูออกนะ
ขูดออกไหมขูดออกไปเอาเอาแยกออกเลยเนี่ย
อืม เขาเขาเขาไอ้นั่น ส่วนมากมันจะยังไม่มีเชื้อราดอก ถ้าว่า ลูกมันดีอะไรมันดีถ้าเชื้อรามันจะขึ้นสีเขียวเลยน่ะ
อืมอืม อืมอืม
นั่นแหละ มันจะเป็นก้อนเขียวก้อนดำไปเลย
อืม
ทีนี้ยังอัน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 ที่น้องดูเมื่อกี้นี่โรงนั่นนั่น
อันนั้นมันใกล้ใกล้มดดอกแล้ว
จ้ามันมันหมดดอกแล้วทีนี้อีกอย่างหนึ่งก้อนที่ดีเราจะคัดขายไปที่อันนั้นมันเขาเรียกว่าก้อนมันมีตำหนินะที่เอามา
อืมอืม อ่า อ๋อ
มาท จ้าเราทำอย่างนั้นน่ะ
เอาพอได้เก็บเล่นไหนๆทำแล้วพอได้เก็บเล่น
จ้า จ้า ก็บ่เล่นแล้ว
เออเ
มันก็พอได้
เออ
มื่อเช้าเมื่อเช้าได้กิโล
อยู่
มื้อเช้ามื้อเช้านี่ได้สามสี่โลหรือห้าโลมื้อเช้านี่แดงเก็บ เพราะว่ามันมันมันจะเราจะเอาทิ้งเลยเราก็เสียดายอยู่เนาะก็เลยปาดปาดปากนะถ้าเราปาดปากแบบนั้นน่ะ
เออ
มันออกกระปุ้งข้าง ได้แค่สามสี่วัน แล้วมันก็จะแห้งแล้วก็จะเก็บก้อนออกทิ้ง
มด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 แถวแถบนั่นน่ะทั้งแถบเนี่ยแถบนี้ทั้งแถบได้ได้ประมาณกี่ก้อนปะเลี้ยงเนี่ย
เนี่ยมัน จะพันมันนั่นเนาะ
อันนี้น่าจะพันพันห้า
พัน
แถบหนึ่งเนี่ย
จ้ะ
เฮ้ย พันห้าคือน้อยแท้ผมว่าจะเตลิด
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าประมาณพันห้า ที่จะสองพันในอย่างไป
ใช่นี่ โอ้ยสามพันจะอยู่ไหม
มันมันจะแถวนึงจะแถวละร้อยคือคือร้อยกว่า อ่ะ
ร้อยสองร้อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้สงสัยมันจะต้องสองพันซะละวะนี่
ประมาณสองพันละพี่
โอ้ สองสองพันขึ้นอ่ะ
จ้ะ ต้องต้องต้องสองพันอยู่แล้วดิ
อืม แล้วมีอะไรโชว์อีกไหมครับอันฝั่งนู้นอะไร ฝั่งนู้น
ฟังฟังนู้น ฟังทางนู้นมันตรงไหน
ยังไม่ยังไม่ได้ดอกยังไม่ออกดอกเนาะเสียดายเรามาสายครับเราเขาก็เลยเก็บดอกไปแล้ว
อันอัน โอ้ยตอนตอนตอนเช้าเขาต้องเก็บแต่เช้าแล้วแหละนั่นทีนี้เราจะคอยเอาก้อนทิ้งอ่ะ
แล้ว ทำไมเป็นเป็นเป็นสังกะสีเลยเหรอป่ะ
ไอ้แบบที่ว่า
มัน ที่ว่าผมเห็นเขาเป็นเป็นแต่อ่าพวกหญ้าแฝกใช่ไหม
ช่วงนั้นน่ะทำ หญ้าแฝกนี่เราก็
ทำไมอ่ะ
แทบจะเอาไม่ทันเนาะมัน ช่วงนั้นมันฝนเนาะ
อ๋อก็ผุพังไปนะ
หญ้านี่มันก็เดิน จ้าอันอันนี้มันกัน เวลาฟ้าฝนตกมันไม่ต้องมาหยดใส่สำลีใส่ให้ทำให้มันเปียกของเรา
อืมอืมอืม
ตรงเนี้ย คือมันเป็นบ่มเชี่ยใช่ไหมล่ะบ่มเชี่ยแล้วก็
อืม
เปิดดอกด้วยก็ได้แต่ส่วนมากมันยังไม่ค่อยได้เปิดอ่ะขายไม่ทัน ทำผลิตออกไม่ทัน
อืมใช่เพราะกว่าจะได้กว่า
ทีนี้มันก็มีโรคตัวนี้แล้วก็
กว่าเชื้อจะเต็มก็ต้องเป็นเดือน
กินแย่งอาหารยาก มันมันมันเขาก็ทำ
มันโตโตไม่พอมันเดินมันเดินไม่พร้อมกันใช่ไหม
มันก็แก่จัดอยู่แต่ทีนี้การทำเห็ดเนี่ยมันไม่ใช่ได้วันเดียวจะได้มากๆใช่ไหมล่ะ
อืม
อืม
วันหนึ่งมันก็ได้แค่ถัง
อ่าอ่า
ถังสองถังทีแล้วหนึ่งอะเนาะ
มันเกิดไม่พร้อมกันเกิดไม่พร้อมกัน
จ้า
เชื้อมันเดินไม่พร้อม
ค่ะ
ไอ้นี่ออกก่อนไอ้นี่ก็ตาม
กัน
จ้าใช่ใช่
มา ถึงเราเลี้ยงลงเดี๋ยวบางก้อนก็ยังไม่ออกไอ้นี่ออกถูกไหมเพราะเรา
ค่ะ
ใช่
ทำไม่พร้อมกัน
ใช
แม่นบ่อ
ใช่ก็เหมือนเด็กน้อยแหละคน
โอเค ครับ
ออก
อืม
อ่าเข้าใจ
ก่อนก็เป็นพี่คนออกที่หลังก็เป็นน้องก็เหมือนกันนี่แหละ
อืม แต่ต้นรดน้ำทุกวันเหมือนเดิม
ค่ะ
แล้ว
อืม
อ่ะอย่างสมมติไอ้สมมติเราเก็บกอนี้ไปแล้วเนาะกอนี้เนาะแล้วไอ้ก้อนนี้มันออกแล้วเราลดน้ำล่ะมันก็ไม่เปียกหรอก่ไม่เกี่ยว
ไม เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าเอาสมมติกอนี่มันออก
ออกก็ให้มันออกไป มาถึงเวลาลดน้ำแล้วเราก็ลดปกติไอ้กอนี้ออกเราเก็บไปแล้วไอ้แต่กอนี้เพิ่งโผล่มาหน่อยๆก็ลดปกติ
ค่ะ ก็เหมือนเรารดน้ำผักนั่นแหละจ้าก็รดปกติจ้าใช่ใช่ไม่เกี่ยวกัน
อ่า ไม่เกี่ยว คือแต่ว่าออกแล้วไม่
เพราะว่าเราไม่ได้ไปกระแทกให้มันพังไม่ได้ไปกระแทกแรงให้ดอกมันแตกใช่ไหมเราก็รดเหมือนรดน้ำผักธรรมดา
อื
เราก็ฉีด
ม
ไม่ใช่ว่าฉีดแรงจวดนะเราก็ฉีด แบบ
ย่อย
อ่าย่อยๆปล่อยๆเหมือนฝนมันลิ้นน่ะนะ
ๆเออใช่ใช่ครับ
เออเหมือนฝนลิ้นไม่ใช่ฝนตกกระจากกระจากนะ
อืม
ภาษาอีสานเนาะเข้าใจเออฝน
อืม
ฝนละลืมอ่ะเนาะ
แล้วไอ้ตรงข้างไอ้ผ้าใบดำเนี่ย
เออมัน
เอาขึ้นเอาลงยังไงป้าตอนไหนจะเอาลง
อันอันอันนี้เนาะที่ช่วง ที่ช่วง ช่วง
ผ้าใบนี่ทึบนี่ผ้าใบทึบอ่ะเออลมแรง
บางทีน่ะ บางที ที่ที่ที่เอาขึ้นนี่บางบางครั้ง
ครับ
เราก็ผลิตเห็ดขอนไง
อ๋อเห็ดขอนมันชอบมืด
เออ ค่ะชอบมืดชอบนอน
ๆอ๋อแต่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 ถ้าเห็ดนางฟ้านี่เอาไว้อย่างนี้เลยเอาแค่สแลน
ไหนเห็ดอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะค่ะ
สลัวสลัวกันลมกันแรงแรงพออ๋อ
จ้า จ้าแต่เพราะว่าเรามันทำทุกอย่างนะเนาะ
อืม
เนื้อเราทำทุกอย่างบางบางทีเขาอย่างถ้าตรงนู้นมันโรงนั้นมันไม่ว่างโรงนี้ว่าง
อืมอืม
เอาไอ้เห็ดขอนมาใส่บางทีมันก็สับกันเนาะเออโรงไหนว่างโรงไหนไม่ว่างมันก็เห็ดไม่คือกัน
ครับครับ ป้ามี YouTube ไหมเนี่ยดูช่อง YouTube ยัง
ด
พานมองขยูอขแยเนี่ย
ย มันมีทุกอย่างจะดูอะไรก็ไม่เป็นทำอะไรก็ไม่เป็นนี่นะ
เออเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวฝึกทำเนาะ เดี๋ยวดูพานหม่องขยอขแย
<laughs> กดก็ยังกดไปกดผิดกด
subscribe subscribe เดี๋ยวรอ
ต้องรอคุณเราผมบอกว่า
อยู่นู่นพี่ไทยมีพี่ออยอยู่นู่นไม่ใช่ที่อยู่บ้านนั่น
ครับครับโอเคให้เดินมาดูทางนี้ก่อน
จ้า
แกเดินมาดูทางนี้ก่อน
เออมันจะปัญหามันจะเป็นไงก็อย่างนี้แหละ
นั่นแหละก็
อ่าเดี๋ยวรอไป ดูขั้นตอนการ
ใช่มันต้องรอคุณ
ทำก้อนนะครับ
เราจะทำ
ป้าป้าชื่อป้าอะไรนะ
ป้าคำนูนแก้วงามขาเป๋วิสหากวันนี้ดีนะที่มาเห็นเดินได้เนี่ย
เออ เอ อตามแล้วนี่วิธีการลดนะครับนี่
นี
นี่ลด่แค่นี้เนี่ย
ไม่นั่งอยู่ในสายยางก็ร้อนร้อน
โอ้ดาดเปื่อยเลยครับเห็ด รอน้ำเย็นก่อนนะครับต้องหาน้ำอย่าเพิ่งร้อนนะครับน้ำเย็นนะครับท่านผู้ชม อ๋อนี่คืออันนี้ใกล้หมดดอกแล้วก็เปิดให้มันออกมันก็ออกมาเรื่อยครับ เมื่อเช้านี้ก็เก็บไปแล้วอันนี้กำลังออกดอกนี่กำลังออกครับนี่โอ้
นี่มันไม่ได้ยากก็มันกับการรดน้ำ
เยอะแยะเลยครับ นี่ครับดอกกำลังออกมาเลยครับ
ที่ที่ที่ถ้าเราฉีดแบบนี้มันมันจะเข้าไปในถุงมากไปใช่ไหมล่ะ
อืม
มันจะไปกระแทก ดอกไม่รู้ล้นมือแล้วก็บ่มีเวลาที่จะมา
เมื่อเช้านี้ก็เก็บไปรอบนึงแล้วนะครับแต่นี่ก็กำลังออกทยอยออกตามมากันนะครับนี่
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ป้าลองลองเก็บให้หน่อยดิเนี่ย
ก็ประมาณนี้นะ
จ้ารถแบบนี้ราคาอันนั้นก็เก็บได้อันนี้ค่ะเก็บมันจะเก็บแบบนี้แหละค่ะ
กันนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ป้าเก็บให้ดูหน่อย
อ่ะเดี๋ยวผมติดนะมา
อ่า อ่า นี่
เนี่ยเก็บเก็บเก็บให้หน่อย
เก็บ อ่าป้านี่กอนี่เลย
เดี๋ยวไปผัด
อันนี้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 
อ่ะป้าป้ามาลองเก็บให้หน่อย
อันนี้ภูฐานหรือฮังการีนี่
เออฮังการีเนี่ยนะ
ป้า ผู้ฐานจ้ะ
ฮังการีมันออกสี สีนี้
นั่น
ไหนป้าเด็ดยังไงเมื่อกี้ไม่ได้ดูเลย
อ๋อ
น่ามันจะเก็บยากหยัง
อ่ะอ่ะ อ่ะ
โอ้ เอาดึงเอาเลย
มามาเดี๋ยวถือให้
เนี่ยมันก็ เนี่ยนี่ไอ้อันนี้
อ๋อ
อ๋อนี่ทำออกมาจากงวง
แล้วแล้วเวลาการขูดอะไรล่ะ
จ้ะ
ดึงออกมาข้างล่างเลยใช่ไหมครับ
จ้าดึงออกไปข้างล่างดึง
เอาแล้วไม่ต้องขูดหน้ามันเนี่ยไหม
อันนี้บ่ขูดหรอกค่ะอันนี้เพราะว่าอันนี้เราจะทิ้งก้อนแล้วก้อน
มัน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 
สมมติถ้า
เราจะทิ้ง
มันมัน
ถ้ามันมันก้อนดีๆล่ะเราต้องขูดยังไงล่ะเอาอะไรมาขูด
แล้ว เราต้องดูก่อนนะไม่ใช่ไปตั้งขูดเลยนะคะ
อ๋อไม่ใช่ว่าเด็ดแล้วต้องขูดทุกครั้ง
เปล่าค่ะ
ต้องดูด้วย
ดึงออกไปให้รากมันเหลือไว้
รากมันก็ไม่ต้องเหลือแล้วมันจะออกมาเป็นกอแหละเนาะเอาอันนั้นแหละลองจับดู
อืม
ถ้ามันบังก็เป็นกอเลยนั่นเอาลองเด็ดดูเด็ดดูเด็ดเออ
เออเอออ่าโอเค
ไหน
เด็ดเลยนั่น
อืมอืม
ค่ะค่ะค่ะเอา
อ่าลองดูครับเสียเอกครับ
เด็ดมันมันก็ออกหมดเลยนั่นแหละจ้ะ ทีนี้ที่อยู่ปากถุงมันก็จะเป็นเหมือนกันนี่แหละแต่ว่าขาจะยาวออกมาใช่ไหมล่ะ
อืมอืม แต่มันจะต้อง
แล้วก็จับมามันก็ออกมาเป็นพวงแบบนี้แหละที่เป็นถุง
งัด อันนี้ก็กำลังออกอีก
แต่ถ้ามันติดอะ
ก็ออกเลยทุกวันนะครับออก
เนี่ย
อ่า
ทุกวันนี่โอ้โห
ให้มันเหลือให้
นี่ก็
จ้า
มันเหลือแต่อย่างนี้
ออกแล้ว
มันก็จะมาแบบนี้เลยแหละมันจะมาแบบนี้แหละ เพราะว่ามันจะ
อันนี้มันดอกเล็กไปใช่ไหมคะต้องให้มันบานกว่านี้เหรอ
ไม่เรียกค่ะไม่เรียกค่ะอันอันนี้คือเก็บได้หมดแหละเนี่ย
อันนี้คือมันนานแล้วใช่ไหมแบบมันหลาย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 รอบแล้วใช่ไหมคะ
เพราะว่า มันหลายเดือนแล้ว
อ๋อมันก็ออก
มันหลายเดือนแล้วมัน
หมดเชื้อแล้ว
ประมาณนี้มันจะหมดเชื้อแล้ว
จะได้ทิ้งแล้วจ้ะ จ้ะ
ตามจริงมันต้องดอกใหญ่กว่านี้ใช่ไหมคะ
อ๋อ
มันมันจะดอกใหญ่กว่านี้แล้วมันก็จะเป็นกอมันจะดูสวย
ยาวกว่านี้ อืม อืม
อืม
ทีนี้เนี่ยนะที่ว่าอันนี้ทำไมถึงเป็นแบบนี้เพราะว่ามันเราเห็นก้อนที่มันมีตำหนิก้อนดีๆเราขายหมดแล้วใช่ไหมล่ะ
ใส่ถุงไว้ผัด
แล้วก็เอามาเปิดนี่เอามาเปิดแบบนี้
อืม น้ำนี่ไม่ต้องใส่ฮอร์โมนไม่ต้องใส่อะไรเนาะป้าเนาะ
บอบอบอใส่ดอกค่ะ
น้ำเปล่าขอให้มันเย็นก็พอ
จ้ะบอใส่อย่างจักแนว
อืมครับ
ถ้าเป็นน้ำแกงน่ะไปใส่อยากใส่ต้มไก่นี่ใส่ต้มปลาก็ไปว่ากันไป
การสปริงเกอร์ลงเรือ อืม อันนี้ดอก
เนี่ยเขายังมีช้อนไว้ขูดอะไร
อัน
อันนี้ใกล้จะหมดแล้วครับ
นั่นแหละ นั่นแหละถ้าถ้าว่า ถ้าว่า
รากมันออกไม่หมด เนี่ยนี่อะไร
มันมันจะละมัน
ต้องหาถุง
อันนี้มันอันนี้มันอันนี้มันตัดถุงออกแล้วไง
มันเป็นเชื้อราแบบนี้นะคะนั่นแหละ
นั่นเดนั่นเดเราจะทำยังไงเราจะขูดยังไง
นั่นแหละ เขาค่อยมาพูดแต่
ไหนพูดยังไงป้าพูดให้ดูได้ไหม
โอ้ พูดอันนี้มันก็พูดเพราะมัน
สมมุตินะว่าถ้ามัน
เราเอาคอขวดออกแล้วเนาะ
อ่า
อืมอืม
เข้าใจเนาะ
อ่า
แล้วก็บ้านหน่อยเลย
แค่นี้นะ
แค่นี้เองเนี่ยแค่แค่นี้เองค่ะ
ขูดแค่นี้ก็ปกติ
สมมติเป็นปากตัวนี้ เขาก็เขี่ยไปเขี่ยออกมาเลย
ถ้าเอาข้อขวดออกต้องเอาออกไหมพลาสติกเนี่ยถ้าถ้าเอาออกมันจะดอกใหญ่เนาะ
เอาออกค่ะ ค่ะเอาออกค่ะ
ถ้าถ้าถ้าไม่เอาออกดอกมันจะไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ
อัน มันอยากจะดึงออกยากหน่อยนึงเนี่ยต้องเอากอนออก
อะไรอ่ะ
อืม โอ้
ประมาณ
อันนี้ขนาด
เมื่อกี้ถ้าถ้าก็น่าสนุกแกนเก็บอยู่นะ
ก้อน อันนี้ก็ตอนที่อันนี้ขนาดก้อนที่จะทิ้งแล้วนะครับนี่เอามายังมีเห็ดออกนะครับเชื้อเดินดีครับ
จะของแล้วไม่รดน้ำไม่ทำอะไรเลย
เชื้อพอดีนะ
อันนี้ไม่ค่อยได้รดน้ำมันแห้งๆเนี่ยแสดงว่ามันแข็งไหม
โอ้ ก้อนก้อนเสียเห็ดเนี่ย
ดอกแข็งไหม
ก้อนมันไม่สวยแล้วตอน
แห้งไหม
แห้ง
นั้นเราก็เอา
ไม่ค่อยได้รดน้ำแสดงว่าแต่มันก็ออกได้อยู่
ก็จะอยู่ในขวดเนี่ยแหละ
แต่อันนี้ก็เป็นเดือน
อ่า
อืม
แล้ว
ทีนี้ที่เราได้ปาดตรงนี้มัน
อืม
เราต้องการให้มันออกให้มันหมดนะ
นี่นี่ดอกน้อยๆนี่กำลัง
ให้มันออกดอกออกอะไรหมด มันก็จะได้แห้ง
ไปผัดแล้วหวานอยู่นะเนี่ย
เก็บเอาโลดเก็บเอา
อืม ดอกน้อยๆกำลังกรอบ
ถ้าเราทำแบบนี้พร้อมกันมันจะออกพร้อมกัน
สวยมากเลยใช่ไหม
อุ้ยมันอยู่ในโทรศัพท์ถ่ายกันเมื่อวานมันก่อนนี่
อืม
คุณครูก็ไปโรงเรียนลูกสะใภ้ก็ไปโรงเรียนเนาะ
เออ
เพราะว่าต้องเขาต้องไปสอนหนังสือ
ครับ
มีแต่ยาอยู่บ้านผู้เดียวกับผู้เฒ่าสองคน
อืม ก็
เออเก็บเอาเก็บเอา
ถือว่าเป็น การ น่าสนใจนะครับ ธรรมชาติครับไม่มีปลอดสารพิษเลยนะครับ
คุณไทยไปไทยหอดฟักทองคุณ
เออ
ตาฟักทองแบบนี้คุณ
ฟักทองก็มีครับ นู่นน่ะ โอ้แขนหักครับ
ที่นะคะของ ที่ร่างกมอง
คะยอคะแย
ดอกแหล่